สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับ4เด็กมหัศจรรย์กับแม่ผึ้งผู้มีทัศนคติบวกนะคะ มาพบกับพวกเราก็เหมือนได้ซื้อ1แถม4เลยค่ะ เด็กๆก็เอาความรักความอบอุ่น ความสดใส ความบริสุทธิ์มาฝากท่านผู้ชมกันเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมขอยกให้พี่เนธานกับน้องทำบุญเราเป็นพระเอกของเรื่องเลยค่ะ เพราะว่า2คนช่วยกันดูแลน้องดีมากๆเลยค่ะ แม่ผึ้งนี่โชคดีจริงๆนะคะเนี่ย แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยแม่ผึ้งบันทึกเอาไว้ตั้งแต่ปลายเดือนตุลานะคะ ประมาณวันที่ 25 ตุลาก็คือแปลว่าเดือนกว่าแล้วค่ะ คือเนาะตอนนั้นเนี่ยน้องปันสุขของเราอายุได้แค่ 6 เดือนนิดๆค่ะ ก็คือช่วงที่เพิ่งเริ่มหัดคลานนะคะ แล้วคุณครูพี่ทำบุญนี่แหละค่ะ เป็นคนช่วยเป็นคนโค้ชให้น้องว่าต้องคลานยังไง แล้วก็คอยดูแลน้องเรื่องความสะอาด เดี๋ยวไปตามชมกันในคลิปนะคะท่านผู้ชมถึงความอบอุ่นค่ะเขารู้ไงคะว่าทุกครั้งเวลาเอาน้องนั่งแล้วทีนี้เนี่ยจะต้องเอาหมอนมาลองซ้ายขวากันน้องล้ม บางทีน้องยังทรงตัวแล้วพลาดล้มอย่างเงี้ย โอ้ พอเห็นน้องนั่งรีบไปเอาหมอนมาให้น้องค่ะ โอ้ what a good brother ฮะ Thank you ขอบคุณครับโอ้เป็นพี่ชายที่แสนดีเลย โอ้น่ารักจังเลย โอ้แม่ไม่ต้อง ใช้เลยอ่ะ
Can I hug her?
Yeah.
And can she hug Nathan?
Yes.
And can she hug you?
Sure.
What's him? And she's playing.
Yeah.
That's dirty.
That's not dirty,
It's dirty for her mouth.
โอ้
I love you. And I love.
โอ
Now let her hug you.
้
Now let her hug mommy. Okay.
<laughs> It's okay.
Mommy, can hug you.
It's okay. โอ้อืม
Now let's see kiss Nathan.
โอ้
Now,
อะไรจะมาสั่งอะไรนักหนาเนี่ยฮะโอ้ย
kiss me.
you kiss her? Okay.
I actually.
Let's both kiss. Let's all kiss.
โอเค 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 <laughs>
You kiss me and you kiss me. And I kiss both of you.
โอเค
Kiss right here. Kiss here. Okay? Kiss right here.
โอเค
Okay. You kiss right here. Okay?
<laughs> ปันสุข kiss your brother จุ๊บ ว้าว
Now let me kiss her.
โอเค
She's not letting me kissing her. She's not letting me kiss her. She's not letting me. See that.
ดูก็มองดูก็มองนะ
She's grab it.
There. I'll try again.
โอ
Now I kiss you.
้ โอเค โอ้โอ้ How about Nathan? Nathan kiss you too.
Okay, kiss me.
Good.
โอ้
Kiss mommy now.
โอ
Now kiss me.
้ อืม
And I left you too, and they left me, and you left me, and she left me, and I love her. I love all.
No. Oh yeah. Good boy. You're gonna be good boy today, all day, every day.
Yeah.
Hmm. That mommy so proud of you. Hmm. You listen, okay?
Okay.
Yeah. Now it's what? Breakfast time?
Yeah.
Okay, let's go eat some soup.
And I'll have power
Mm-hmm.
to fly that.
Oh, you have power to try that? Okay.
I'm going to get more power to fly that.
Okay.
And I'll go.
<laughs> เช้ามายังเรียบเรียงคำไม่ค่อย ถูกนะลูกเนาะ
And then it was been a while.
ยังแบบ <laughs> ยังมีแบบว่าหลงหลงอยู่
Been a while, Mommy.
ครับผมเว้ยเว้ยฮะตื่นมาตามันก็บ้องแบ๊วเลยเหรอลูกเหรอฮะหัว <laughs> How crazy hey
Crazy hair.
ตื่นมางงๆอยู่เนอะลูกเนาะ
What?
ตื่นมางงๆอยู่เลยนะคะ ปันสุข ปันสุขคะ ปันสุขจ๋า ปันสุขจ๋า ยว้าย <laughs> Peekaboo peekaboo peekaboo.
หิวไหมลูก You hungry now? You want milk milk? อืม ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรน่ะ <laughs> โอ้ ปันสุข หนูพร้อมไหมลูกปาขึ้นชั่งน้ำหนักก่อน รุ่นเดียวกันเปล่า Heavyweight <laughs> ยิ้มยิ้ม คงงงพี่เขาเป็นอะไรวะ พี่เขาเป็นอะไรวะ ระวังระวังโดนน้องนะลูก What you doing?
I'm hugging her.
She gonna sleep.
I want to hug her.
<laughs> You wanna hug her?
Yeah.
Why?
I want to carry her.
Oh no, you cannot carry her. Yeah, she gonna sleep. Look. Let she sleep, okay? Yeah, when she wake up, mommy let you carry her, okay?
Yeah. Yeah. I have to wait. Now I can carry her?
No, she going to sleep. She tried to sing a song for herself. Make herself go sleep.
What? Oh.
กล่อมตัวเองนอนค่ะทุกคน
Yeah. But what is his name?
จ้าลูกจ้า
I'm gonna get this one. Oh, I'm a good boy.
Yeah, you are a good boy.
I'm so nice.
You're so nice, I know.
Yeah, I see. Ding, ding, ding. Hi.
ดูเขานอนดิ หัวมันอยู่ตรงนี้ ขาอยู่ข้างบน เหรอลูกเหรอช่วยน้องหน่อยลูก พี่นินาเอาน้องหน่อยอันนี้ท่านก็ได้ เบาๆหน่อยลูก อึบ ไปออกมาเลยให้พี่ทำบุญนอนต่อกันลูกไปเร็ว ไปกินนมกันดีกว่าเนาะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม เป็นอย่างที่แม่ผึ้งบอกเลยใช่ไหมคะว่าคลิปนี้พระเอกของเรื่องก็คือพี่เนธานกับพี่ทำบุญจริงๆค่ะ คอยช่วยแม่ผึ้งดูแลน้องอย่างดีมากๆเลย แล้วก็ความน่ารักความอ่อนโยนของพี่ทำบุญนี่คือต้องยอมรับเขาจริงๆนะคะ เขาอ่อนโยนเขาอ่อนไหวจริงๆเลยค่ะ พี่เนธันก็หลงน้องมากเลยค่ะ คงเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยมีน้องผู้หญิงไงคะ แล้วนี่คือคนแรกของเขา เขาก็รู้สึกแบบทำไมน้องน่ารักแบบนี้ เขาจะคอยมาหอมมากอดน้องมาเล่นกับน้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักน่าเอ็นดู น้องปันสุขของเราโชคดีมากๆนะคะ ที่มีพี่ๆแบบนี้ <laughs> โอ๊ย ช็อตเนี้ยแม่ผึ้งขำมากเลย แบบว่าดูไปแล้วก็ขำไป อุ๊ย <laughs> คือเชียร์น้องอะนะคะ เชียร์ให้น้องจับลูกบอลให้ได้ แล้วพอเวลาน้องมาใกล้ ก็คือด้วยความที่เขาคว้าไม่ได้เนาะ กลายเป็นปัดไปให้ไกลไปกว่าเดิมอะไรเงี้ย แม่ผึ้งนั่งขำทั้งวันเลยแบบ พี่ทำบุญก็ช่วยสอนน้องคลาน แม่ผึ้งก็ขำไปก็เชียร์น้องไปอะไรเงี้ยค่ะ แบบโอ้ โหวันนั้นขำแบบจำได้ว่าวันนั้นขำแรงมาก ขำจนตีนกาขึ้นเต็มหน้าเลย สนุกค่ะท่านผู้ชม นี่คือเหตุผลที่แม่ผึ้งมีลูกเยอะก็เหตุผลหนึ่งด้วยนะคะ แม่ผึ้งรักเด็ก อุ๊ย โอ๊ย ช็อตนี้ก็น่าสงสารค่ะ โอ๊ย แต่ว่าลูกแม่ผึ้งนะคะ อึดถึกทนค่ะ ไม่ร้องด้วยเห็นไหมคะ ไม่ร้องแล้วก็ไปต่อค่ะ เย้ <laughs> สมกับเป็นลูกแม่ผึ้งจริงๆค่ะ ไม่ร้องไม่อ้อนไม่งอแงแล้วก็ไปต่อค่ะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ท่านผู้ชมแล้วแม่ผึ้งชื่นใจจังเลยค่ะ มันมีบางโมเมนต์ที่แม่ผึ้งก็มีดาวนะ เขาแบบมีอารมณ์แบบเหงาๆเข้ามาบ้าง ทั้งๆที่ลูกเต็มบ้านนะคะ แต่ก็มีบ้างนะที่มีอารมณ์เหงา พอเหงาปุ๊บเข้าไปอ่านคอมเมนต์ค่ะ อ่านคอมเมนต์ก็จะได้กำลังใจได้พลังเข้ามาเพิ่มอีกอะค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะคะ ที่สละเวลามาคอมเมนต์หากันเนาะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้แม่ผึ้งทิ้งท้ายด้วยภาพที่น้องฝึกคลานกับพี่ทำบุญไปอะนะคะ แล้วเดี๋ยวหาเพลงเพราะๆมาให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตามค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies Trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air. Oh yeah.